กรมอุตุนิยมวิทยากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เรื่องชี้แจงข่าวลือ คลื่นความหนาวจะแผ่ปกคลุมประเทศไทยทุกภาค ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ นาฬิกาของคืนนี้เป็นต้นไป และพายุฤดูร้อนกำลังจะเข้าถล่มกรุงเทพและปริมณฑล นครปฐม สมุทรสาคร นนทบุรี ปทุมธานี ราชบุรี เวลาประมาณ ยี่สิบสอง นาฬิกาของคืนนี้ ตามที่มีการส่งข้อมูลผ่านสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้มีการแจ้งเตือนในเรื่องของคลื่นความหนาวเย็น ว่าจะปกคลุมบริเวณประเทศไทย ในทุกภาคตั้งแต่ ยี่สิบสี่ นาฬิกาของคืนนี้เป็นต้นไป ภาคเหนือ อีสานจะลดลง สิบถึงสิบสอง องศาเซลเซียส กรุงเทพ แปดถึงสิบ องศาเซลเซียส มากสุดในรอบ สิบสี่ ปี และยังแจ้งเตือนพายุฤดูร้อนกำลังจะเข้าถล่มกรุงเทพ และปริมณฑล นครปฐม สมุทรสาคร นนทบุรี ปทุมธานี ราชบุรี เวลาประมาณ ยี่สิบสอง นาฬิกาคืนนี้ ขอให้หลีกเลี่ยงการเดินทางในช่วงคืนนี้ เตรียมเทียน ไฟฉาย ไม้ขีดไฟ อาจจะเกิดไฟฟ้าดับได้ พรุ่งนี้คาดว่าฝนจะตกหนักทั่วกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้น ทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยา ขอชี้แจงว่าข้อมูลดังกล่าวข้างต้นมิได้มีแหล่งที่มาจากกรมอุตุนิยมวิทยาแต่อย่างใดนะครับ และยังไม่ได้มีการประกาศแจ้งเตือนสภาพอากาศในขณะนี้แต่ประการใด โดยสภาพอากาศโดยทั่วไปในขณะนี้ ประเทศไทยอยู่ในช่วงฤดูร้อน จึงมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในหลายพื้นที่ และบางวันนะครับมีความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมทางตอนบนของประเทศ ทำให้เกิดการประทะของมวลอากาศเย็นและมวลอากาศร้อน จึงมักมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้ตามฤดูกาล ขอแนะนำนะครับให้ประชาชนติดตามข่าวสารและประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา เพื่อไม่ให้เกิดความสับสนและตื่นตระหนกขึ้นในสังคม หากมีข้อสงสัยหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง ต่อ สาม ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปด นาฬิกา
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ